เนี่ยจะบอกว่าเคยไปฉีดที่อื่นมาแล้วแบบตึงมากตึงแบบตึงจนปวดหัวตึงไม่ไหวเลิกคิ้วไม่ได้ ไปเจอหน้าเพื่อนเพื่อนก็แบบเป็นไรโกรธหรอเปล่าไม่ได้โกรธแต่แบบตึงอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูธรรมชาตินะคะ ต้องมาฉีดกับคุณหมอกิ๊ฟนะคะที่ MICHIKO Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอกิ๊ฟเนี่ยมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ แล้วก็ฉีดละเอียดมาก
ด้วยวัยต่างๆ ก็คือริ้วรอยเริ่มมาตามวัย โดยเฉพาะริ้วรอยเวลาเราแสดงสีหน้า ก็วันนี้หลักๆเคสนี้ก็จะฉีดริ้วรอยทั่วหน้า ยี่สิบสี่ จุด ถ้าหลักๆก็จะมีลองเลือกหน้าผากดูนะคะ ยักคิ้ว อ่ะ อันนี้หน้าผาก เคสนี้สิ่งที่ต้องระวังเลย หน้าผากแคบ หน้าผากแคบเนี้ยเสี่ยงปัญหาคือฉีดเยอะแล้วตามันจะกด ลองขมวดคิ้วนะ ขมวดคิ้ว อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อที่จะฉีดวันนี้ ลองยู่จมูกค่ะทำจมูกยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรัดแกนจมูก แล้วก็ยิ้มตาหยี ฉีดตา แล้วก็ฉีดคลายกล้ามเนื้อคางลองทำปากคว่ำ เป็นกล้ามเนื้อคางที่มันเกร็ง พอฉีดตรงนี้คางที่ดูขยุ่มเป็นแบบเนี่ยลักษณะแบบนี้ก็จะคลายออก คางก็จะดู smooth สวยขึ้น
คุณหมอกิ๊ฟเนี่ยมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ แล้วก็ฉีดละเอียดมาก ถ้าเกิดใครอยากยิ้มแล้วดูเป็นธรรมชาติ หรือว่าเลิกคิ้วได้อยู่นะคะ ก็มาฉีดที่ MICHIKO Clinic ค่ะ
MICHIKO Clinic.